แบบนั้นเลยอะค่ะ
ไม่เคยสังเกตเพราะว่าตอนเด็กๆเป็นแพ้ฝุ่น
อืมอืมมันก็มีแนวโน้มที่จะแพ้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เฟิร์นก็นึกว่าฝุ่นโน่นนี่นั่นแต่แบบไปไปมาๆแพ้ขนหมาขนแมวแล้วตัวเองต้องเป็นสัตวแพทย์
สัตวแพทย์ทำเขาเรียกว่ามันเป็น secondary มันจะมี
ใช่
อ๋อ
อ่า
เพราะพวกปีสามฝึกงาน
อ่า primary ใช่ไหมคะ
secondary protect
เออเอออะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่ายามันจะต้องแพงกว่า
เฟิร์นแบบเอ้าเฟิร์นโทรไปหาพ่อเอ้าพ่อแล้วทำยังไงอะซวยแล้วแพ้ขนหมาขนแมว
ค่ะ เออ อ๋อก็เป็นคุณหมอทางนี้
พ่อแบบว่าแล้วทำไมแกเพิ่งมารู้
เขาจะถ่ายแล้ว
เขาก็ไม่รู้เขาก็เพิ่งขึ้นแพ้ไหมคะ
เอ่อถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าแพ้ที่ที่จะ
เคยดูเรื่องไอ้นี่ไหมสนุน้อยเรือนงามอ่ะ
ระหว่างกินยาแก้แพ้มันลอราทาดีนก่อนนอนแล้วพี่จะไม่ได้
กับกะลา
response มันจะต้องกินอ่า Rhinocort เป็นยา Rhinocort
อ๋อพ่นยา
โอ้ย เจ็บเลย
คนนี้หรือเปล่าที่ว่าเชิด
แต่ว่ามัน จะพ่นระยะหนึ่งมันจะได้ผลดีค่ะ
โอ้
อ๋อเฟิร์นเคยใช้ยาพ่นอยู่ค่ะตอนเด็กๆเพราะว่าแพ้เหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
เชิดทุกคน
เอามาพ่นอีกทีเหรอคะ
เชิดยิ่งกว่า Yaya เหมือนเชิดแบบไม่เชิด
แต่ว่ามันต้องพ่นเป็นลักษณะเป็นแบบที่เรียกว่า therapeutic ต้องต้องพ่นเป็นลักษณะเดือนสองเดือนอะไรแบบเนี้ย
โอ้ Yaya ไม่เชิดเลยค่ะ คือแบบว่าเชิดแล้วแบบว่าเจ้าของเป็น
เราก็อาจจะต้องพ่น continue ต่อไปเราต้องไปหาหมอแล้วว่าเพราะ
แม่งาน ไม่เขาก็เป็น Yaya ไงเชิดเชิดเนาะ
คือพี่เนี่ยกินยาแก้แพ้เนี่ยมันจะกินก่อนนอนแล้วแบบมันก็ได้ผลดี
คือแบบจะเชิดอะไรก็ว่าแล้วอย่ามามองจิกกู
ถ้ากินก่อนนอนมันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันก็
แจ๋ว ช่วงหลังๆเฟิร์นเพิ่งรู้ตัวว่าเฟิร์นแพ้ ขนหมาขนแมวค่ะ
ต้องระวังนะ แล้วแบบไปเป็นคุณหมอ คุณหมอ
อ๋อที่ที่โบถ่าย
แล้วเราก็เราก็ถ่ายที